สวัสดีครับ onesixth forty-eight วันนี้นะครับผม กลับมาที่ไอ้มดแดงอีกครั้งนะครับ กับซีรีส์ SHIN KAMEN RIDER นะครับของ Medicom Toy นะฮะ Real Action Hero นะครับ เป็นชุดผ้าหนึ่งต่อหกนะฮะ คราวนี้ก็เป็นคิวของอ่า Kamen Rider หมายเลขสองนะครับ หรือที่คนรุ่นรุ่นผมเนี่ยเขาเรียกกันว่า V สอง นะฮะ ก็ กล่องก็จะเป็นรูปแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับ V หนึ่ง ครับ ต่างแค่ตัวหนังสือข้างบนนั่นเองนะฮะ หลายคนก็ชอบ หลายคนก็ไม่ชอบนะ หลายคนบอกว่ามันก็ดูมินิมอล น้อยแต่มาก เรียบๆดี บางคนก็บอกว่าแม่งกล่องรองเท้าชัดๆนะครับ ก็แล้วแต่สไตล์กัน ส่วนผมก็เฉยๆนะฮะ ไม่ได้ชอบหรือไม่ได้เกลียดอะไรนะครับ อันนี้เป็น cover นะครับผม ก็จะบอกว่าข้างในมันมีอะไรบ้างนะฮะ ซึ่ง ไอ้มอเตอร์ไซค์ไซโคลนไม่นับนะ บอกก่อน แต่ผมสั่งไปแล้ว ของ Medicom เหมือนกัน เดี๋ยวได้เมื่อไหร่ เดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูนะฮะ นี่ครับผมก็จะมี ของแถมข้างในมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูตัวฟิกเกอร์เลยดีกว่านะครับ อันนี้นี่จะเป็นเหมือนเขาให้สแกน คิว อาร์ นะ แต่ว่า ไม่แน่ใจว่ามันข้างในมันจะเป็นอะไรนะ สแกน hidden tag label on the product and the package ไม่แน่ใจนะครับผม ว่าไปทำอะไรนะ ขออนุญาตไม่แกะออกมานะครับ เพราะว่าเดี๋ยววันดีคืนดีเกิดช็อตเงินขึ้นมาจะขายเนี่ย เดี๋ยวพวกนี้ถ้าแกะแล้วมันเดี๋ยวราคามันตกนะ มาดูตัวฟิกเกอร์ดีกว่านะครับ ก็จะเป็น เขาใส่หน้าคนมาให้ก่อนนะ หน้าคาเมนไรเดอร์เดี๋ยวมันอยู่อยู่ใน หลุม เข็มขัดเนี่ยมันเปลี่ยนหัวได้นะ เป็นแบบปิดกับแบบเปิดแบบใบพัดนะฮะ แต่ไม่แน่ใจว่าทำไม จะได้ตัว V หนึ่งไม่มีนะอันเนี้ย ส่วนหัวเนี่ยก็จะเป็นหน้าของอ่านักแสดงครับ คุณคาซุกุเอโมโตะนะฮะ ส่วนที่เหลือก็จะคล้ายๆกับตัว V หนึ่ง ครับ ผมยกเว้นตรงนี้ครับ จะเป็นขีดเดียวนะฮะ เป็นขีดหนาขีดเดียว ของ V หนึ่ง จะเป็นสองขีด ถ้าเป็นสามขีดก็จะเป็น Adidas นะครับ ชุดก็จะเป็นหนังเทียมนะครับผม ซึ่ง เท่าที่ผมเคยซื้อหนังแบบนี้ของไอตัว V หนึ่ง ตัวคลาสสิกครับ ตัวตาชมพูครับ ตอนนี้ซื้อมาหลายปีมากนะ เป็น ห้าหก ปีแล้วก็ยังไม่แตกนะฮะ หนังมันทำดีมากครับ คาดว่า และหวังว่าตัวนี้ก็จะไม่แตกเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะเก็บนานๆไปนะฮะ มือสำรองนะครับผมให้มาทั้งหมดหกข้างนะฮะ ก็จะเป็นมือกำ มือแบนะครับ นี่ฮะ แล้วก็มีมือที่แบบว่า เป็นมือกำหลวมเอาไว้ทำท่าขี่มอเตอร์ไซค์นะฮะ อันนี้เป็น หน้ากากแบบครึ่งหัวนะครับ เอาไว้ทำท่าถือหมวกนะฮะ ก็จะมีสกรีนเป็นลายครับว่าเป็น Battle Augment ศูนย์ศูนย์สอง นะฮะ ก็คือ V สอง เองนะผม อันนี้เป็นหัวเต็มนะฮะ ที่เอาไว้สลับกับหัวคนที่ติดอยู่บนตัวหุ่นนะครับ ว่าทำเป็นเวอร์ชันที่แปลงร่างแล้วนะฮะ ก็จะ คล้ายๆกับ V หนึ่ง ครับ เพียงแต่ว่าสีมันจะเป็นสีดำแล้วก็ตาสีแดงนะฮะ แล้วก็ ผมที่มันทะลุออกมาเนี่ยก็จะเป็นผมแบบสั้นนะครับ ตามตามตัวนักแสดงนะครับ หมดแล้วครับฐานหนึ่งนะครับ ไม่ค่อยมีอะไรมากนะฮะ อันนี้เป็นฐานที่สองนะครับ หยิบแป๊บนึงครับ หยิบไม่ขึ้น โอเค ขอเวลาแกะสักครู่ ก็จะมีหัวเข็มขัดที่เป็นแบบเปิดแล้วนะครับ เป็นใบพัดนะ นี่ฮะ ในหนังมันมีตอนปิดด้วยหรือตอนก่อนแปลงร่างอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าไอ้ตัวกล่องที่แล้วของ V หนึ่ง ไม่มีนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นขาตั้งนะครับ ผมเป็นตัวหนีบเอว แล้วก็เป็นขาตั้งแบบ dynamic ที่มันดัดได้นะ เหมือนเหมือนเหมือนของ V หนึ่ง นะฮะ อันนี้ก็เป็นเขาสำรองครับ ให้มาแบบ เต็มเปี่ยมนะหกอันนะครับ จริงๆจะว่าให้สำรองหกอันก็ไม่ใช่ เพราะว่ามันมีสองหัวใช่ไหม หัวละสอง แปลว่าสำรองจริงๆมันมีแค่สองอันนะฮะ เผื่อหัก แล้วก็เป็นฐานที่เป็นตัวโลโก้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ของแถมจะน้อยกว่าตัว V หนึ่ง ก็ V หนึ่ง ถ้าใครจำได้มันจะมีดาบด้วยนะฮะ ทีนี้เนี่ย ถ้าเรามาดูกันนะครับ เสื้อมันจะคล้ายๆกันก็จริง แต่ว่าเนื้อผ้าจะไม่เหมือนกันนะ อย่างอันตัวซ้ายเนี่ยจะเป็นของ V หนึ่ง นะฮะ V สอง เนี่ยจะเป็นผ้าธรรมดา V หนึ่ง จะเป็นผ้าขนๆหน่อยนะครับ เนื้อผ้าก็ไม่เหมือนกันนะครับ แปลกดีนะฮะ โอเค ลองมาจัดท่าดูนะครับผม ก็หล่อๆเลยนะฮะ ส่วนตัวผมว่านักแสดงคุณเอโมโตะเนี่ย ผมว่าดูแล้วหล่อกว่าไอ้ตัวพระเอกนะ <laughs> หน้าดูแบบว่ากวนๆดูแบบเก๋าๆดีฮะ ผมชอบ ความเหมือนผมก็ให้ให้สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เหมือนดีนะ ก็ประมาณนี้ครับผมคลิปนี้ สำหรับ SHIN KAMEN RIDER สอง นะฮะ หรือ V สอง ตามที่คนยุคผมชอบเรียกนะฮะ โอเค คลิปหน้าหวังว่าจะได้เป็นมอเตอร์ไซค์ไซโคลนนะครับ ถ้าของมาส่งแล้วนะครับ หรือถ้าไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอย่างอื่นให้ดูไปก่อนนะฮะ ยังไงรอชมนะครับผม คลิปนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ